ที่มาที่ไปไหมฮะว่าทำไมมันจึง ต่อมลูกหมากมันจึงเป็นมะเร็ง
สาเหตุจริงๆไม่มีใครทราบนะ
ครับ
แต่ว่าสิ่งแวดล้อมหรือว่าผลกระทบจากอาหารอาจจะเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้เรา
ครับ ทำให้เกิด
เกิดได้ใช่ครับ
ครับ ครับ
ก็เหมือนกับมะเร็งส่วนอื่นๆของอวัยวะเนี่ยนะซึ่งไม่ทราบว่าสาเหตุมาอย่างไงนะ
ครับ
ครับถ้าเกิดเราเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากมีอาการบอกไหมฮะ ว่านี่เรากำลังเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากแล้ว
ถ้าเป็น
ไม่มีนะมะเร็ง
ไม่มีเลยนะฮะ
เงียบเงียบกริบเพราะนั้นเป็นเรื่องโรคที่ต้องระวังเพราะว่าไม่มีอาการต่อมลูกหมากโตเนี่ยอย่างมีอาการที่ว่าเนี่ย
ครับ
แต่มะเร็งต่อมลูกหมากก็ไม่มีอาการเพราะฉะนั้นต้องเช็คที่เรา มีพวกตรวจด้วยเลือดตรวจด้วยนิ้วตรวจด้วยเครื่องมือ
ครับ
อ๋อเท่านั้นใช่ไหมฮะ
ครับ
เอ๊ะคุณหมออย่างนี้
สมมติ ไอติดกันเนี่ยเป็นต่อมมะเร็งต่อมลูกหมากเลย
ไอ้ติดกันมันเป็นปอดแล้วมันเช็คปอดสิ
ไม่ใช่ไหม ก็ไม่รู้ก็ถามหมอ
ทางเดินหายใจนู่น
อ๋อ
คุณหมอฮะทีนี้เราควรจะมาเช็คร่างกายเราเกี่ยวกับเรื่อง ต่อมลูกหมากเราควรจะเริ่มต้น
เช็ค
ที่อายุเท่าไหร่น้อยๆเริ่มเช็คได้เลยไหมหรือว่ายังไงฮะ
มะเร็งต่อมลูกหมากเนี่ยควรจะเริ่มสัก50นะจริงๆแล้วก่อนหน้านี้ก็ได้แต่ว่าไม่แนะนำคือมันเปลืองเปล่าๆนะ
ครับ
อ๋อ
โอกาสมันไม่ค่อยจะมีนะ
ครับ
ก็พอสัก50เนี่ยนอกจากจะเช็คไขมันในเส้นเลือดเช็คโรคอะไรต่ออะไรแล้วก็ควรจะเช็คไอ้มะเร็งของต่อมลูกหมากไปด้วยปีละครั้งพอแล้ว
ครับ ปีละครั้งพอแล้วปีละครั้ง
ปีละครั้งนะฮะน่าจะ
รู้เรื่องเลยใช่ไหมครับคุณ
พอแล้ว
ใช่ครับใช่ครับ
หมอ
นี่เราสองคนก็ใกล้เวลาแล้วนะ
อ๋อ ลองเช็คแล้วต้องลองเช็คดูบ้างนะครับคุณหมอเพราะว่ามีความสำคัญ
เช็คได้เวลา